ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับกับคนฮักงัวหัวใจเกษตรครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ครับ บรรยากาศช่วงครึมๆครับใกล้ครึมแล้ว มาแล้วครับ หลังจากที่ ตอนเช้านะครับ เย็นอากาศเย็นนะครับ ช่วง สายๆมานะครับ ไปหาเที่ยงเริ่มมีแสงแดดนะครับ ผมได้ ไปสังเกตเบิ่ง น้ำที่ผมสูบไว้ครับ ใส่หญ้าไว้ช่วงเช้าผมก็โอ้ น้ำหมอกก็มาเลยครับน้ำหมอกมา ช่วงเช้านะครับ สายมากอะแดดจ้า ก็เลยมา ตรวจงัวก่อนครับ ช่วง ก่อนค่ำครับนี่เป็น นี่ครับโล่งแล้วครับร่มไข่แล้ว นี่ครับ เกินมาหลายมือแล้วครับ เกินมาหลายมือแล้วนะครับ นี่ก็ถือว่า เกินกำหนดมา เข้าหา6 มือแล้วครับนี่ เป็นลูกผสม บีมาสเตอร์ครับล่อหลุ่นเมื่อคืนผมก็ เฝ้าระวังนี่ครับเมื่อคืนนี่ครับมาเฝ้าเพิ่น ครับ มาเฝ้ายันเพิ่นออกลูกครับยันเพิ่นออกลูกตอนกลางคืนครับ ผม เลยมาเฝ้าเพิ่น ปล่อยไว้นะครับ เป็น แม่บามันหัวหลุนครับนี่ ว่าสาวนะครับท้องแรกนะครับนี่ครับท้องแรก ตัดสินใจผสม บีมาสเตอร์ครับ เอาบีมาสเตอร์มาผสมล่องเบิงเอามาปรับเอามาพัฒนาล่องเบิงครับ แต่ว่าตัวนี้ครับ ที่ผมเห็นหลายๆแม่มาที่ว่าผมท้องครับไก่ขวดแต่ ว่าแม่สาวตัวนี้ครับสะดือครับไข่เลยครับนี่ สะดือไข่ไงเลยครับ คือว่านี่ครับเป็นตัวแรกที่ผมเห็นนะครับ ตั้งแต่นมลงแล้วก็มาสะดือบวมไข่ไงนะครับ ผมถึง เฝ้าระวังเพิ่นนะครับเพราะว่าผมก็ไม่เคยได้เห็นครับปกติมันจะไข่แต่อยู่ช่วงนมครับ แต่ตัวนี้ครับ มาแปลกครับลงสะดือเลย นี่ครับ ถือว่าเป็นตัวแรกนะครับ ว่าสาวทองแรก ผมก็เพิ่ม อาหารให้เพิ่นนะครับให้หัวอาหารผสมกับ กล้วยกับล่ำน้องสีเพิ่มให้เพิ่นนะครับ ช่วงเพิ่นอุ้มท้องนะครับ ผมก็อยากให้เพิ่นมี กำลังคลอดนะครับ เพราะว่าช่วงนี้หญ้าก็บ่เต็มที่นะครับ หญ้าก็บ่เต็มที่ก็เอามาเสริมเอามาเพิ่มให้เพิ่น นะครับก่อนคลอดครับ ผมก็ได้ทำแบบนี้แทบทุกตัวแหละครับ เพราะว่า อยากให้เพิ่นคลอดง่ายมีกำลังเบ่งนะครับ เพราะว่าคลอดลูกนะครับ ต้องใส่กำลังนะครับ ต้องใส่กำลังนอนนะครับ สงสารเพิ่นนะครับ ผมก็เลยเอามาเสริมเอามาเพิ่มให้เพิ่น ช่วง เพิ่นใกล้คลอดแบบนี้แหละครับ บางคนก็ว่าตัวใหญ่คลอดยากก็อยู่กับเจ้าของงัวพร้อมก็อยู่กับตัวงัวพร้อมนะครับ มันเฝ้าระวังเพิ่นดูแลเพิ่นนะครับบ่แม่นว่าเฮาสิ ช่วงปล่อยออกได้ก็คือดีนะครับ ถ้ามันเกิดปัญหาเฮาก็ต้องค่อยซอยเหลือเพิ่นนะครับ จะเฝ้าไปเรื่อยๆนะครับรอลุ้นนะครับ ครับท้ายคลิปนะครับ ผมก็ขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้รับชม ทุกคนทุกท่านนะครับ ขอให้แต่ความสุขความเจริญ ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าได้มีครับ บุญกุศลนำตุ้มนำสู่ทุกบาทยางพี่น้องครับท้ายคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมนำนะครับด้วยแจ้งเตือนคลิปต่อไปครับ ผมกล่าวคำว่าสวัสดีครับ